Hello my friend ชาวราศีพิจิก ชาวลัคนาพิจิก และผู้ที่มีพลังจิตแรงกล้า แข็งแกร่ง สารนี้นะครับ จะมาพูดถึงพลังของราศีพิจิกนะครับ ว่าคุณคือใคร คุณมีพลังแบบไหน แล้วก็พยากรณ์ที่จะเกิดขึ้นดาวย้ายพระราหูย้ายเนี่ยเดือนพฤษภาคม แล้วก็พระเสาร์พระรหัสอีกโอ้เนี่ยนะครับมันจะเกิดอะไรกับคุณบ้างนะครับ ขอเรียกรวมๆว่าคุณคือพลังงานพิจิกก่อนนะฮะส่วนภาคพยากรณ์นะฮะจะเป็นภาคเฉพาะลัคนาพิจิก ถ้าใครยังไม่มีลัคนาไม่รู้ลัคนาอะไรนะครับ ก็ต้องไปหาลัคนาแล้วไปฟังลัคนาที่เป็นราศีของคุณ ลัคนาคือต้องใช้เวลาเกิดคำนวณกับปฏิทินนะฮะคุณเกิดราศีอะไรไม่ได้แปลว่าคุณจะลัคนานั้น แล้วเวลาพยากรณ์เขาใช้ลัคนาพยากรณ์ only ไม่มีเวลาก็ไม่มีลัคนาหมดสิทธิ์ก็ต้องใช้การพยากรณ์แบบอื่น ใช้พลังจิต อย่างอื่นแทนมานะครับ ขอเรียกคุณว่าเพื่อนๆชาวพิจิกนะครับ สัญลักษณ์ของพวกคุณก็คือนกฟินิกซ์ตายแล้วเกิดใหม่นะฮะสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการตายของตัวแทนของราศีพฤษภก็คือคู่ของราศีพฤษภก็คือราศีพิจิกเนี่ยเป็นของคู่กันเป็นหยินหยางนะฮะราศีพฤษภก็คือราศีของพระพุทธเจ้า ฝั่งพิจิกก็คือการตายจากตัวตนอะไรแบบนี้นะครับ ตายเพื่อตื่นนะฮะสัญลักษณ์ของการตายเนี่ยในทางตะวันตกเนี่ยก็จะแบบให้ตัวแทนเป็นของเป็นเทพนะฮะหนึ่งในตำนานนั้นก็คือแบบนกฟินิกซ์ฟื้นคืนจากเถ้าถ่าน แล้วก็โบยบินขึ้นมานะฮะและสัญลักษณ์ถัดมาก็คือสัญลักษณ์ของการรวมเป็นหนึ่งระหว่างชายหญิง มันคือการรวมความต่างของเรื่องเพศ มันจึงเป็นเซ็กแบบจิตวิญญาณ มันก็คือenergy exchange อ่ะ มันคือการแลกเปลี่ยนพลังงานอ่ะเซ็กก็คือพิธีกรรมหนึ่งอย่างของจิตวิญญาณสองร่างนะฮะร่วมประสานกันเป็นหนึ่ง และในขณะที่จวนจีนจะถึงสภาวะใกล้ถึงจุดสูงสุดของสภาวะร่วมเพศนั้น จิตจะดำดิ่งเป็นหนึ่งเดียวไร้ตัวตนหลับตาเลยอะแบบหลับตาแล้วลืมตัวตน ลืมความทุกข์ลืมตัวตนชั่วขณะมันคือการภาวนาอย่างหนึ่ง นี่คือการตีความสไตล์อินเดียนะครับ ตันตระ แล้วก็ทางพุทธมหายานนะ ที่ต้องยกมาเพราะว่า พิจิกก็คือ อารมณ์นั้นน่ะ อารมณ์นั้นน่ะอารมณ์ที่มัน ปื๊ด ระเบิดแล้วกับทุกเรื่อง จึงเป็น พลังของดาวพลูโตสัญลักษณ์เทพสงคราม นะฮะ เทพสงคราม แล้วก็เป็นอะไรที่ขั้นสุด ถ้าไม่สุดไม่จบ ไม่สุดไม่ได้มันไม่ถึงมันไม่จบอะไรแบบเนี้ยเป็นพวกแบบ แบบ เอาให้ได้ ด้านร้ายก็คือ manipulate นะบงการ หึงหวง ฆาตกรรม ใช้กำลัง ใช้ความรุนแรง ด้านร้ายนะด้านร้ายก็คือฆาตกร ความตายอะเนาะ ด้านดีล่ะด้านดีก็คือมีฤทธิ์ไงเหมือนยักษ์เลยอะโอ้ มีฤทธิ์แล้วเป็นธาตุน้ำพิจิกด้วย จิตแข็งแกร่งที่สุดก็น่าจะเป็นพิจิกนี่แหละครับ เพราะมันคือถูกสัญลักษณ์ของเทพเฮเดส เทพเฮเดสใช่ไหม แล้วก็อยู่ใต้ทะเลลึก แบบอุปโลกว่าโลกใต้บาดาลนรกอะไรแบบนั้นเลยอะข้างบนก็เป็นสวรรค์ข้างล่างก็คือนรก มันรวมมันจึงเป็นสัญลักษณ์ของการรวมเป็นหนึ่งเดียว นะโกรธเกลียดกลัวอะไรพอพบมีเซ็กปุ๊บรักกันเลยจบ ไม่เกิดไม่โกรธกันละ นึกภาพบอกใช่ไหมฮะ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดเนี้ย มันเป็นสัญลักษณ์ของการที่ต้องผ่านราศีตุลมาก่อนถึงจะมาราศีพวกคุณ ราศีพิจิกเนี่ย มันต้องผ่านตุลก่อนก็คือผ่านการแต่งงานมาก่อนผ่านการแต่งงานปุ๊บก็มาพิจิกพิจิกก็คือแต่งงานกันปุ๊บร่วมหอลงโลง มันจึงเป็นสัญลักษณ์ของหนึ่ง เงินสินสอดทองมั่นสองการตกลงว่าจะร่วมเป็นร่วมตายกัน ลงเงิน สามไอคนเนี้ยกูจะเสียตังค์ให้มันแต่กูจะมีความสุข มรณะไหมมรณะคือสูญเสียอะแปลให้ตังค์เมีย แล้วเราก็มีความสุข หรือเรา ปฏิบัติพัดวีอุ้มชูสามี ให้เขาแบบแหม ระดมด้วยลำแข้งของความรักเสน่หา สามีมีความสุขเนี่ยก็คือการปนเปื้อจ่ายออกไปแต่แม่ง ไอคนที่เรารักอ่ะพอมันมีความสุขกูมีความสุขอ่ะมีความสุขได้ไง เห็นเสียตังค์เสียเงินเสียทองเสียตัวเสียเวลาเสียใจ ไปรักเขาไปให้เขา ลำบากจะตาย <laughs> ผมกำลังพูดถึงสัญลักษณ์ของพิจิก และสัญลักษณ์ของภพมรณะ มรณะคือเงินคนอื่นเนี่ยมันก็คืออันเนี้ย แปลว่าพวกคุณจะต้องมาเรียนรู้เรื่องไอ้รักคนนี้เกลียดคนนี้ อยากให้คนเนี้ย จากไป รักอยากจะอยู่กันจวบจนฟ้าดินสลายอ่ะ เวลารักนะ แต่เวลาจากอ่ะโอ้ยไม่อยากจะอยู่เลยไม่อยากจะให้อยู่ ห่างๆไปตายจากกัน เนี่ยพวกคุณคือแตะไปที่อารมณ์พวกนี้ทั้งหมด กับทุกเรื่องอ่ะ แล้วส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นสิ่งอื่นเสมอหมายถึงว่ามันจะต้องมีคู่กรณีเสมอเพราะว่ามันต้องผ่านตุล เพราะฉะนั้นสภาวะของพิจิก ก็คือขั้นสุด ข้อเสียที่ต้องระมัดระวังคำเตือนแล้วนะ คำเตือนแล้วนะ พวกคุณมีฤทธิ์มากพวกคุณมีอำนาจมากพวกคุณมีจิตแรงกล้าอาฆาตก็จะเป็นอย่างนั้นคิดอะไรอย่างรุนแรงแล้วก็คิดซ้ำๆแล้วก็เอาให้ได้เอาให้ตายแล้วเสือกแลกแบบเอาให้ตายเนี่ยมันมีพลังมาก เพราะฉะนั้นคำเตือนก็คือ ต้องทำให้มันสมดุล ข้อที่หนึ่งนะทำให้สมดุลก่อนมีสติแล้วก็ข้อที่สองคือ กำลังยึดติดอะไรอยู่หรือเปล่า ถึงอยู่ในอารมณ์แบบนั้นน่ะจริงๆแล้วอย่าไปแก้ที่ตรงจุดนั้นต้องไปแก้ที่ไอ้ต้นเหตุต้นเหตุก็คือความเชื่ออะไรบางอย่างที่แบบ อย่างนี้ยอมไม่ได้อะไรแบบนั้นน่ะทำไมอ่ะก็ฉันเชื่อแบบนี้อ๋อนี่ไง ต้องเช็คความเชื่อพวกเนี้ย โดยส่วนใหญ่แล้วละครชีวิตที่มักจะลิขิตให้พิจิกจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวก็มักจะมาจากการรักและผสมอีโก้ก็เลยกลายเป็นอีโง่ฆ่าตัวตายน้อยอกน้อยใจโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทกูอยากให้มึงยอมกูมึงไม่ยอมกูมึงไม่ทำตามที่กูบอกกฎกติกาของกูคืออย่างเงี้ยมึงเลว แต่กฎกติกาของอื่นกูไม่รู้ แนวเนี้ยละครชีวิตแบบถ้าเป็นเรื่องชีวิตประจำวันของพิจิกมันก็จะเต็มไปด้วยแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคือ อย่าสุดโต่งอ่ะอย่าสุดขอบนะฮะ จงใช้ด้านดีนะฮะ จงใช้พลังงานของเทพ เฮเดส ผู้ทำลายล้างหรือ นัยยะหนึ่งก็คือ เทพผู้ ทำลาย พระศิวะ ฮินดู ในฉากหลังได้เลยฉากหลังได้เลยนี่ปางสามยอดลพบุรีฮินดู เนี่ยพระศิวะ คุณต้องใช้พลังของเทพพระศิวะ ทำลายล้างตัวตนเก่า แล้วก่อกำเนิดตัวตนใหม่ ไม่ใช่ไปฆ่าคนอื่น ไม่ใช่ไปเกลียดคนอื่นโกรธคนอื่น พอทำลายตัวตนใหม่แล้วเนี่ย ข้อดีอย่างนึงก็คือจะได้ไม่ต้องเจออีกไงโอ้ยพิจิกอีกแล้วพิจิกอีกโอ้โหพิจิกยากก็ยากสิก็มึงยึดไง ในโหราศาสตร์นักเรียนโหราศาสตร์ก็เขาจะบอกว่าราศีที่ดื้อๆเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ราศีพฤษภเนี่ยอ่ะ พฤษภแม่งก็คู่พิจิกอีกดื้อมากก็จะเปลี่ยนแปลง ดื้อด้านอีกอันนึงก็พิจิกเหมือนกันโกรธนานยึดนานยึดทางอารมณ์ความรู้สึกแค้นนาน ไม่เป็นก็ตายมีอยู่โหมดเดียวตายห่า อะไรแบบนั้นน่ะไม่กลัวตายอ่ะชอบเล่นกับความตายอ่ะหรือชอบคิดอะไรก็แบบตายแน่เลยต้องแย่สุดๆแน่เลยเป็นเนี่ยอะไรอย่างนี้ก็ได้ นี่คือพลังพิจิกทั้งหมด ก็จะต้องพาตัวเองไม่ไปแตะจุดนั้นแล้วก็ควรจะเข้าใจว่า แค่รู้สึกมึงก็ไปแล้ว มึงมีฤทธิ์เพื่อนขออนุญาต พูดคำไม่สุภาพ คุณแม่ไม่ชอบพูดคำหยาบนะครับอันนี้คุยแบบเพื่อนกันไง คุยแบบเพื่อนๆกันนะมันจะได้แบบ แค่คิดก็รู้สึกก็ไปแล้วเหมือนคนมีจิตแรงกล้าไง ห้ามโกรธใครห้ามแค้นใคร จงเอาความเจ็บปวดนั้นเป็นบทเรียนนำไปสู่การช่วยเหลือผู้คนทำให้คนมีความสุข และที่สำคัญ ที่อยากจะพูด เหมือนที่มีจดหมายจะอยากจะมาบอก ก็คือ ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะฮะสองสามก็เกี่ยวโยงกับเรื่อง แผ่นดินไหว โลกตอนนี้ต้องการพวกคุณมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ พลังงานพิจิก พลังงานพิจิกทั้งราศีทั้งลัคนาแล้วคุณเป็นคนลัคนาอื่นคุณก็มีพลังงานพิจิกเพราะมันจะต้องมีดาวต้อง10 กว่าดวงต้องไปอยู่พิจิกมั้งแหละ อะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วก็มีดาวพลูโตทุกคนมีพลูโตแบบพิจิกอยู่แล้วจะไปแสดงออกกับเรื่องอะไรพวกคุณมีพลังพิจิก กันอยู่แล้วเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ดูดาวพลูโตได้อะไรแบบเนี้ย ต้องการพวกคุณมาก ต้องการอะไรเหรอก็คือ ทิศทางของ แผ่นดินไหวอะไรต่างๆและทิศทางของโลกเนี่ยตอนเนี้ย มันถูกชี้นำไปในทางข้าวยากหมากแพงอดอยากปากแห้งแล้วก็ความหวาดกลัวฝันร้าย และ ถ้าเกิดว่า คนครึ่งโลกรู้สึกไปในทางเดียวกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงมันจะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยปรากฏในโลกเราแบบเร็วขึ้น แต่พวกคุณนะจิตแข็งพวกคุณพิจิกอ่ะ นะ เขาบอกว่า คุณแค่ช่วยคิดดีๆ <laughs> แค่ช่วยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันสุดท้ายมันจะดีไม่ต้องกลัว ในฐานะพวกในฐานะที่ฉัน เรามีพลังแมงป่อง วิกฤตหนักกว่านี้กูก็เจอมาแล้ว แค่ข่าวพวกเนี้ยพวกมึงก็ทำให้ตกใจไปได้เนี่ยพวกคุณต้องส่งพลังแบบนี้ออกไปเพราะพวกคุณแบบสายแข็ง เพราะคุณคือสายแข็งแล้วถ้าคุณแบบยังโกรธยังเกลียดส่งออกมา ภายนอกอีกอ่ะ มันก็ยิ่งแบบว่ามันจะเป็นเร็วขึ้นเพราะพวกคุณจิตแรง ส่วนใคร บางคน ที่มีพลังพิจิกราศีพิจิก ที่บอกว่าโอ้ย ไม่เครียดได้ไงไม่โกรธไม่เกลียดได้ไงเพราะว่าเราไม่มีสิ่งนั้นเพราะมันเป็นเพราะไอ้นั่นเพราะมันเป็นเพราะไอ้นี่เพราะมันเป็นเพราะภายนอกทั้งหมดเลย คนสัตว์สิ่งของสถานการณ์เศรษฐกิจ ถ้าใคร ในพวกเราอะ ที่ยังรู้สึก ก็ต้องกลัวสิก็เงินมีน้อยก็ต้องกลัวสิวะ เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่มีเหตุผลเลยอะ จะมาไม่ให้กลัวแล้วไม่ให้ตั้งจิตยังไงอะไรแบบเนี้ยนะ ใครที่ ไม่เก็ตตรงนี้ คุณเพิ่งเข้าวงการพิจิกมานะอันนี้แบบทางลัดเลยแล้วกันใช้จิต เอาแบบไม่มีเวลาอธิบายไปเรียนกันเพิ่ม ในนิมิตมฤตยูกลหน้าเพจ Facebook ปักหมุดเป็นกลุ่มนิมิตมฤตยูกลเอาไว้ เรื่องจิตวิญญาณเราต้องรู้ แค่จิตรู้สึกแม่งก็สร้างแล้วเอาง่ายๆไม่มีเวลา อธิบายยาวตรงนี้ นะฮะ แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ว่า ตั้งจิตยังไงแล้วตอนกลางวันนะพอตั้งแล้วกลางวันไม่ต้องทำอะไรเลยไงไม่ได้ทำโอ้มี1 2 3 4 5 6มีเยอะมีหมดเลย คุณไม่ได้อยู่ในกระบวนการนี้คุณก็เลยแบบไปยึดว่าอยากได้เงินก็ต้องวิ่งออกไปหาเงินนะอยากได้เงินนั่งก่อน อะไรแบบเนี้ย สร้างภาพก่อนอีกวันหนึ่งรู้เลยว่าจะต้องทำอะไรแล้วทำกดปั๊บได้ปั๊บอะไรอย่างเงี้ย10 เท่า มันมีกระบวนการพวกนี้อยู่นะฮะแปลว่าคุณแค่ยังไม่ได้รู้เรื่องตรงนี้แค่นั้นเองแต่จริงๆคุณทำเป็นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณอาจจะแบบอยู่ในสังคมที่ว่าโหแม่งเชื่อแต่ข่าวลบข่าวร้ายมันก็เลยทำให้คุณแบบ ทำให้คนพลังพิจิกอะถ้าแม่งเครียดในชั่วโมงนี้แม่งแรงอะอะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับอ่ะ โอ้คุยมาซะยาว นะฮะ พยากรณ์ล่ะ ทีเนี้ย จากนี้เป็นต้นไปอ่ะ จะเป็นภาคพยากรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ ลัคนาพิจิกเท่านั้น ที่จะฟังอันนี้ได้ ล่ม เย่ นะฮะ อ่ะ สั้นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะมาเข้าภพมรณะ มันคือการ Death and Rebirth และนี่คือภพที่พวกคุณเป็นผู้ เป็นต้นแบบเป็น original Death and Rebirth ก็ต้องพูดถึงพิจิกเท่านั้นและคุณเองที่เป็นคนลัคนาพิจิกคุณจะต้องมาเจอกับบ้านตัวเองและดาวที่มาก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวดีอ่ะ ไม่ได้ร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวจะบอกให้ว่าดียังไงดีในเรื่องการลงทุนเงินทองเห็นวิกฤตเป็นโอกาส พลิกดำเป็นขาวพลิกขาวเป็นดำแล้วก็ แบบรวยอ่ะ เพราะว่าวิกฤตโลกตอนนี้มันสิวๆคุณเจอหนักกว่านี้ <laughs> คุณหนักกว่านี้คุณช่วยทำให้โลกอ่ะ มันไม่หวาดกลัวได้ไหม ส่งจิตพวกคุณไป ในฝันมันจะไปถึงหมดแหละ แค่คุณรู้สึกดีแล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพราะผมบอกแล้วว่า ดาวเปลี่ยนครั้งนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงของโลกมาหนึ่ง เงินกระดุมพระไปตกมรณะเอาดีๆเลยแล้วกันได้ตังค์กู้เงินก็ผ่าน ตำราบอกอย่างนี้กู้เงินยังผ่านเลยนะฮะแล้วก็ อาจจะแบบแต่งงานไงปีที่แล้วอ่ะพิจิกอ่ะลัคนาพิจิกนะก็พระราชมันเข้าปัตตานีมันก็จะแต่งงานปะวะนะมีคู่ใช่ไหมพอแต่งงานปุ๊บก็อาจจะเสียเงินสินสอดทองมั่นอาจ่ายตังไปอะไรอย่างเงี้ยนะหรือถ้าเกิดว่าอ่ะบางคนไม่ได้แต่งงานก็เจอใครบางคนแล้วก็เป็นหุ้นส่วนกันแล้วก็ร่วมลงขัน ประกอบกิจการอะไรแบบเนี้ยก็มีมรณะก็คือเรื่องสร้างกิจการก็ได้ไม่เห็นจะต้องไป Death and Rebirth อะไร อ่ะคำถามคืออาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่า เราไปร่วมหอลงหรือร่วมลงทุนกับคนอื่นมัน Death and Rebirth ยังไงคะมันมรณะยังไงคะก็มึงเป็นตัวเองไม่ได้ไง ไม่ใช่มึงคนเดียวแล้วที่กินอิ่มและอร่อยมึงต้องอิ่มสองคน แปลว่าจากที่เคยอิ่มเต็มท้องอาจจะแบบ ของมันครึ่งนึงของกูครึ่งนึงก็มีความสุขแล้วเนอะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามรณะหมายถึง กินร่วมกันและมีความสุขร่วมกัน บนความแตกต่างต่างกัน ก็ถ้ามันต่างกันมากมันก็เลยมรณะไอ้นี่เนี่ยกูไม่ไหวละเลิกแม่งเลยเกลียด นี่คือต่างกันมากแล้วหลอมรวมกันไม่ได้ นะหลอมรวมกันไม่ได้มันก็ไปทุกเรื่องแหละเพราะว่ามรณะมันหมายถึงเซ็ก ความรุนแรงเงินทองเซ็กกับเงินก็คืออันเดียวกันน่ะ คุณรักใครคุณก็อยากจะให้สิ่งนั้นที่มีคุณค่าให้กับอีกคนหนึ่งมีความสุข ให้ได้ทั้งตัวทั้งใจ เพราะฉะนั้น ทั้งตัวทั้งใจก็แปลว่า1ปีที่ผ่านมานั้นคุณ ลัคนาพิจิกคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์และคุณอาจจะเลิกก็ได้จากนี้ไปคุณจะต้องเป็นขั้นเลือกและ คัดใครออก แล้วจะลงทุนกับใครก็ได้นะครับหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นช่วงนี้ใครลงทุนพิจิก ดาวค่อนข้าง เรียกได้ว่าการลงทุนดีแต่ว่าเพียงแต่ว่าโหรไทยเนี่ยพอมรณะเนี่ยก็จะอะไรก็ตายตายมันน่ากลัวไง ทีนี้มันก็น่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวแหละสำหรับใครสำหรับไอ้พวกที่ อายุอยู่ในอาถรรพ์7ปีนะครับอาถรรพ์7ปีนี้คืออายุนะ พูดสั้นๆก็คือเบญจเพสนะครับ29 30แล้วก็36 38นะครับอายุ42ถึง45แล้วก็บวกไปอีก7ปีครึ่ง7ปีครึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยมีดาวเสาร์ทำมุมยากกับดาวบนท้องฟ้าก็คือเจออะไรราศีอะไรก็ยากกว่าคนอื่นทั้งนั้นละครับนะฮะถัดมาก็คืออ่ะคุณก็จะต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะพฤหัส เปลี่ยนแปลงเพราะใครบางคนน่ะ นะแต่ว่า คุณก็จะต้องแบบมีความสุขด้วยในการเปลี่ยนแปลงอ่ะ แหม คบกับคนนี้ดูหน้าฉ่ำเชียวนะ ช่วงนี้ดูแบบแต่งตัวเปลี่ยนไปดูมีความสุขนะคบกับคนนี้อะไรแบบนี้มันคือเปลี่ยนอาการแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณแบบโอ้ย จกกะปิมานานแล้วเนี่ย นะ บรรยากาศชีวิตก็ไม่ดีทำยังไงได้ล่ะแล้วจะมีใครไม่ต้องรอใครลุกไปเลย ลุกไปออกไปเลยแล้วก็ไปที่มันมีสีสันสนุกสนานก่อนเบื้องต้นเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศหรือไม่ก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองง่ายที่สุด แต่งตัวใหม่ อะไรแบบเนี้ย หรืออะไรดีวะมรณะเดี๋ยวขอแนะนำเพื่อนก่อนนะโดดบันจี้จัมป์ไงเสียวแทบขาดใจตายเปลี่ยนเลยเอาไหมล่ะ เพราะว่าช่วงชีวิต อะไรที่เกี่ยวกับมรณะเนี่ย อ่ะอย่างคุณมีดาวพฤหัสเข้ามรณะเนี่ย มันก็บรรยากาศแบบ roller coaster นะครับโอ้โหตกมาเกือบตายแล้วลุกขึ้นมาได้เฮ้ยจำแม่งตลอดชีวิตเลย จำแม่ง12ปีอะ คล้ายๆกันครับเสียวเหมือนจะตาย แทบขาดใจตายแต่ของคุณเป็นพฤหัสไงคุณก็ได้ตังค์มั่งเหรอวะ แม่งต้องได้ดิวะ แล้วราศี พลังของราศีพิจิกแม่งรวยอยู่แล้วอ่ะมันเป็นเงิน แต่แม่งมันไม่รู้ไงมันสึกไปโกรธ <laughs> มันไปเอาด้านลบพิจิกไงโกรธเกลียดบงการหึงหวง ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศมึงเอาที่มันไม่ดีทั้งนั้นน่ะไปและไอ้แบบเนี้ยมันจะเดทมันจะตายมันไม่ได้ตังค์ แต่ถ้าคุณเอาแบบความโกรธความเกลียด ความเจ็บปวด <coughs> ไปลงกับอะไรบางอย่างนึง แล้วคุณก็หมกมุ่นกับมันจนคุณเก่งแล้วคุณก็เอาไปขายแล้วคนก็ชอบมากเลยเพราะคุณเป็นผู้ชำนาญสิ่งนั้น เขาเรียกว่าเป็นพวก ใช้ความหมกมุ่นในทางที่ดี นะฮะ แบบนั้นแหละ จงเปลี่ยนเป็นความหมกมุ่นแล้วสร้างสรรค์ไม่ใช่เอาความเครียดแค้น อยากจะฆ่าตายกันให้ สาแก่ใจไม่นะ นะฮะแค่นั้นเอง แค่นี้เองนะหัวใจของพิจิกอะแล้วคุณจะนึกอะไรคุณก็นึกไปตลอดแล้วหลังจากนั้นก็คือคุณก็นึกนานๆไง อ่ะเพราะฉะนั้นน่ะ ก็มีโอกาสได้ตรงได้ตังอ่ะ อ๋อ แต่ถ้าเกิดว่า คุณพิจิก ที่มีเรื่องหนี้สินอะไรแบบเนี้ย ก็รีบเคลียร์ถ้าตอนนี้แหละเอาให้จบ แต่ก่อนนี้หนี้สินนะเอาให้จบ นะฮะ อะไรอีกอะอ๋อแล้วเดิมทีเนี่ยเสาก็อยู่พันธุมันก็เคยพูดไว้สมัยก่อนตั้งเยอะตั้งเยอะนะหลายครั้งแล้วล่ะ ว่าเรื่องบ้านเรื่องแม่เรื่องครอบครัวโอ้ยหนักอกหนักใจเฮ้ย แบบ ดูเหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านแล้วเหมือนไม่มีใครอยู่ข้างในแปลว่าคุณมีปมภายใน เรื่อง อดีตเก่าเรื่องครอบครัวหรือ คุณเบื่อบรรยากาศห้องที่คุณอยู่อะตกแต่งใหม่ให้บ้านมันมีสีสันให้มันเหมือนบ้านใหม่อะ หรือบางคนก็ต้องไปดูแลแม่ป่วยอะไรแบบนี้อันนี้เจอหลายเคส นะ แล้วในขณะที่พระราหูมาก็ไม่ได้อะไรมากมายก็มาเรื่องครอบครัวอยู่ดีเรื่องครอบครัวก็โอเคแหละ ก็คือยังบรรยากาศแบบเดิมแล้วก็ ถ้าแปลเป็นแบบไทยๆนะ พระราหู มาครั้งนี้พันธุได้ตำแหน่งเกษตรด้วยนะมันก็มีกำลังนะ ร้ายก็ร้ายแรง ดีก็ดีมากแต่จะไปสนร้ายทำไมในเมื่อเราตั้งจิตได้อย่าไปเชื่อแบบ คำทำนายที่มันต้องลบๆอ่ะไม่ต้องเชื่อปักจิตลงไปเลย แล้วก็ โอ้ เรื่องลูกๆเด็กๆและชู้รัก ดาวเสาร์จะเดินกระโดดไปตรงนี้2 เดือนนะ มันแปลว่าอะไรวะครอบครัว แล้วก็รู้สึก จะต้องออกไปแสดงอะไรบางอย่างใน2 เดือนนั้นเหรอ ที่มาจากบทบาทมาจากครอบครัวอะไรนี่แหละลองสังเกตดูนะมาจากบ้านมาจากครอบครัวมาจากเรื่องเก่า ปมเก่าก็ได้นะเรื่องเก่าๆที่โยงมาเกี่ยวกับอดีตของเราอะ ที่ทำให้เราจะต้องแบบ ไปแบบแสดง อะไรบางอย่างให้กับกลุ่มคนที่เราอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นที่งานหรือว่าครอบครัวแต่ยังไงก็เรื่องครอบครัวก็ยังเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเสามันยังอยู่ครอบครัว นะ แต่ข่าวดีก็คือ Death Rebirth ครั้งนี้แล้วรวยอ่ะไปง่ายๆ นะก็คือ1นะ ถ้าจะเอาให้แบบ ปังเลยนะแล้วก็ไม่เอาแบบเลวร้าย แบบคำทำนายที่มันไม่ดีอ่ะ พิจิกอะนะ คือหนึ่งคุณเปลี่ยนตัวเองเลย ทิ้งอะไรที่ไม่ดีทิ้งไปเลยนิสัยเก่าเขียนไปข้อๆจะทำอะไรจะทิ้งอะไรสองทิ้งของใช้ในบ้าน อะไรที่เก่าแล้วก็ ไม่มี ความหมายแล้วแล้วก็รู้สึก ไม่ได้ใช้อีกแน่ๆก็บริจาคให้ประโยชน์กับคนอื่นไป ขอบคุณมันด้วยนะ เพราะว่า พวกคุณพิจิกเนี่ยมันจะต้องขอบคุณการตายอ่ะ ขอบคุณการพรากจาก ขอบคุณนะ ที่อยู่ด้วยกันมา แล้วก็ได้ร่วมสร้างประสบการณ์ที่มีความสุขขอบคุณไม่ใช่แค้นมึงไปแล้วเนี่ย โอ้ยังตามด่าเป็น10 ปีอะไรอย่างเงี้ย no way สอบตกเพื่อน ไอ้พวกมีดาวศุกร์อยู่พิจิกอ่ะ ด้วย แม้ว่าไม่ใช่ลัคนาพิจิกอ่ะ ต้องเรียนรู้เรื่องลับเรื่องนี้ใหม่ไม่งั้นคุณจะติดภพภูมินะ นะฮะหนึ่งทิ้งของสองทิ้ง นิสัย สามทิ้งภาพข้างใน ภาพข้างในอ่ะ ห้ามตายตายตายแย่แน่เลยเกลียดเกลียดเกลียดห้าม ไปสะกดจิตตัวเอง นะผ่านภวังค์สมาธิ แล้วก็ลงภาพโปรแกรมใหม่ แล้วก็ไปหารูปภาพไปหาวิดีโอศิลปินตัวอย่างที่อยากมีอยากเป็นแล้วหมกมุ่นอยู่กับมันกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองจึงเรียกได้ว่าไม่ต้องมีวิกฤตจ้าเช่นอ้วน ขอโทษ แบบ อยากเปลี่ยนตัวเองอะแล้วแบบอยากหุ่นดีกว่านี้เอาเลย Death and Rebirth ผอมเลยจ้าได้ แต่ถ้าเป็นแบบ ไทยโบราณเขาก็จะแบบ ไปบริจาคเลือดคุณชอบไหมล่ะ บริจาคเลือดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ปล่อยปลาก็ได้ปล่อยปลาเนี่ยเอาทริคไปนะฮะ มันเหมือนคุณไว้ชีวิต คนที่คุณโกรธอ่ะ ให้ปลาเนี่ยแทนสิ่งนั้น ให้ชีวิตไปนะคุณเป็นคนให้ คุณจะรู้สึกให้ นะครับ มันจะได้แบบ น้ำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ จิตวิญญาณ และปลาเป็นสัญลักษณ์ของราศีมีน วินาศการหลุดพ้น การหลุดพ้น อันนี้ได้แต่ว่าต้องตั้งจิต ให้เป็น นะครับเอาละครับพามาถึงตรงนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณเป็นคน ราศีอะไร พลังงานราศีอะไรลัคนาอะไรราศีอะไรนะ แล้วก็ คุณตั้งใจ จะ Death and Rebirth ในปีนี้ เพื่อเป็นนกฟีนิกซ์เกิดใหม่ แล้วก็ได้ทุกอย่าง เรื่องอะไรที่คุณจะทิ้ง แล้วเรื่องอะไรที่คุณจะสร้างใหม่ สถานที่แห่งนี้เป็นพยาน ที่นี่คือปรางสามยอด 1,400 500 ปี พระนารายณ์ พระวิษณุพระศิวะ พระแม่ มีทำพิธีมีพลังงานอยู่ในนี้ เป็นพยานครับ คุณเลือก ตัดสินใจ ใช้พลังอำนาจของตัวเอง ไปแล้วครับ ไปก่อนครับ